ความเดิมตอนที่แล้ว เปาเปาถูกใส่ร้ายว่าเป็นคนขโมยเงินเพื่อน แถมยังชอบแอบนินทาเพื่อนลับหลัง ทำให้โดนเพื่อนๆเกลียดทั้งโรงเรียน และจะโดนไล่ออก ครั้งนี้ความยุติธรรมจะกลับมาหาเปาเปาไหม แล้วจะต้องทำยังไงต่อไป จุบิ เช้าอีกวันหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย หลายวันวันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย พูดตรงๆว่ามันทำให้เปาเปาไม่อยากไปโรงเรียนเลยเพราะเปาเปารู้สึกว่าเหมือนตัวเองจะไม่เหลือใครแล้วล่ะค่ะทุกคน มีแต่คนเข้าใจเปาเปาผิดไปทั้งหมดเลยอะ ทำไมทุกคนถึงคิดว่าเปาเปาจะต้องเป็นคนทำเรื่องแย่ๆแบบนั้นด้วยนะ ไม่เข้าใจเลยจริงๆ พวกเขาทำไมถึงไม่เข้าใจเปาเปาได้มากขนาดนี้นะ ไม่อยากคุยกับใครเลยแม้กระทั่ง เควินเองก็ไม่รู้ว่าหายไปไหน แต่ว่า หน้าที่ก็คือหน้าที่ล่ะค่ะทุกคน ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นมากมาย แต่ว่าเปาเปาก็ให้สัญญากับคุณพ่อคุณแม่ไว้แล้วว่าเปาเปาจะตั้งใจเรียน อีกอย่างหนึ่งวันนี้เราต้องเปลี่ยนเครื่องแบบชุดนักเรียนใหม่ทั้งหมด เพราะว่าเขามีการแบ่งแยกชุดนักเรียนเป็นห้องๆด้วยล่ะค่ะ มี4ห้องเท่ากับ4ชุด เพราะฉะนั้นชุดของเปาเปาที่ได้รับเนี่ยจะเป็นชุดสีนี้ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเปาเปาไปอาบน้ำก่อนดีกว่า แล้วจะรีบแต่งตัวไปโรงเรียนนะคะทุกคน เฮ้ย อาบน้ำเสร็จแล้ว ถ้าอย่างนั้นเปาเปาคิดว่าเปาเปาจะต้องแต่งตัวก่อนละค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรที่มันฉูดฉาดมากแล้วกัน แค่ใส่เสื้อ ใส่กระโปรง แล้วก็ถุงเท้า รองเท้าสักคู่หนึ่งที่โรงเรียนให้ แค่นี้ก็น่าจะพอแล้วอ๋อลืมไปเลยมีที่ติดผมอีกอันนึงด้วยนะ เป็นกิฟต์ล่ะค่ะทุกคน นี่คือเครื่องแบบของโรงเรียนของเปาเปาแล้วก็ห้องเปาเปาใส่ตอนนี้เอง จริงๆแล้วเนี่ย วันนี้มันน่าจะเป็นวันดีนะ เพราะว่าทุกคนตื่นเต้นกับเครื่องแบบใหม่ทั้งหมด แต่ว่าพวกนักเรียนที่อยู่ชั้นเล็กๆ อย่างประถมต้นอาจจะยังต้องใส่ชุดปกติอยู่ ถ้าอย่างนั้นเปาเปา รีบไปเรียนก่อนเลยดีกว่า เควิน เปาเปาไปโรงเรียนก่อนนะ เจอกันที่โรงเรียนนะ เอาเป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 าฉันเพิ่งอาบน้ำเสร็จรอฉันด้วยสิ ไม่เป็นไร วันนี้ฉันอยากไปโรงเรียนเองอะ เฮ้ย นี่สาวๆ ดูสิ เครื่องแบบชุดนักเรียนห้องเราเนี่ยน่ารักมากเลยนะ โอ้ยสีแดงด้วยอะน่ารักชะมัดเลย เข้ากับฉันพิงกี้คนนี้สุดๆเลยอะเอ๊ะ เป็นอะไรล่ะ มินนี่ไม่เอาหน่ะไม่เศร้านะยังมีพวกเราอยู่นี่ไง ขอบคุณพวกเธอมากๆนะ ถ้าไม่มีพวกเธอเนี่ยฉันก็คงแย่เลยล่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้เปาเปาหายไปไหนนะ ยังไม่มาเรียนหรอเนี่ย โอ๊ยนางนั่นน่ะจะไปยุ่งกับนางทำไม ทำกับพวกเราเยอะขนาดนี้แล้วก็ทำกับตัวเธอเองด้วยจำไม่ได้แล้วหรอ ใช่ใช่อย่าให้เจอหน้านะ ฉันจะตบมัน ฉันเกลียดมันจริงๆเลยนางเปาเปาน่ะนิสัยไม่ดีเลย เอ๊ะไวโอเลตแล้วทำไมเธอถึงใส่ชุดนักเรียนผู้ชายล่ะใส่กางเกงได้ด้วยหรอ อ๋อ คุณครูเขาบอกแล้วนะว่าถ้าใครอยากใส่กระโปรงก็ใส่ แต่ถ้าใครอยากใส่กางเกงก็ใส่ ฉันชอบเล่นกีฬานะฉันก็เลยเลือกที่จะใส่กางเกงดีกว่า แต่เห็นแบบนี้ฉันเป็นผู้หญิงแท้นะยะ ฉันจะบอกให้ แต่ว่าฉันอยากใส่กางเกงไง อ๋อ โอเค ทุกคนน่ารักมากๆเลยล่ะชอบจังชุดเนี้ยเนอะดีแล้วแหละที่เปลี่ยนลา ชุดนักเรียนน่ารักจังเลยนะเนี่ยโอ๊ะนั่นยายพวกพิกกี้นี่เอ๊ะเดี๋ยวนะ นั่นมันมินนี่นี่นาอ้าวหวัดดีทุกคนหวัดดีมินนี่ชุดห้องเธอสวยจังเลยอะหวัดดีอลิสโห ชุดห้องเธอนี่สวยมากเลยนะเนี่ยแถมมีโบว์ติดผมอีกด้วยอะเป็นสีเทาๆเขียวๆที่ดูดีมากๆเลยอะเข้ากับเธอมากเลยนะฉันชอบชุดนี้จังใช่ๆชุดเธออย่างหวานเลยอะอลิสสวยจังเลยอะถึงแม้ว่าจะสวยสู้ของฉันไม่ได้ก็เหอะโอ๊ยแต่ของเธอดูดีมากเลยนะเนี่ยชอบอะขอบคุณมากนะได้ข่าวว่าเธอก็โดนยายเปาเปาแกล้งมาเหมือนกันไม่ใช่หรอไอเรื่องนั้นน่ะที่พวกฉันรู้ว่าเพราะว่านางบอกจริงๆนะเฮ้ยพูดแล้วยังหงุดหงิดไม่หายทำไมเปาเปาถึงนิสัยไม่ดีขนาดนี้นะอลิสไม่ชอบเลยไม่คิดว่าเปาเปาจะเป็นคนแบบนี้ด้วยอะนั่นน่ะสิฉันก็อยู่กับเปาเปามาตลอดนะไม่เคยเห็นเปาเปาเป็นคนแบบนี้เลยเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะเนี่ย อ๋อ สาวๆอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเลยสวัสดีทุกคนโอ๊ยเปลี่ยนเครื่องแบบใหม่แล้วหล่อจังเลยนะ เท่ชะมัดเลยอ่ะขอบคุณนะว่าแต่ทุกคนเห็นเควินบ้างไหมอ่ะเควินมาโรงเรียนหรือยังวันนี้ฉันมีนัดกับเควินด้วยล่ะเห็นเควินเดินเข้าไปในโรงเรียนแล้วนะไม่รู้ไปทำอะไรหรือเปล่าเราตามเข้าไปดูสิ โอเคขอบคุณนะอลิสเจอกันที่ห้องเจอกันนะดัฟ ปอปอมาถึงโรงเรียนแล้วยังไม่เจอเพื่อนสักคน ไม่อยากเจอหน้าใครเลยอ่ะรู้สึกวันที่โรงเรียนจะดูมีชีวิตชีวามากๆเลยนะคะเนี่ย แต่ว่าเหมือนปอปออยู่คนเดียวเลยอ่ะ <laughs> เอ้ยสนุกมากเลยอลิสเรื่องนี้อย่างตลกอ่ะใช่ฉันก็ดูเหมือนกันเมื่อวานอ่ะใช่ไหมล่ะ <laughs> เสียงพวกนั้นน่าจะเป็นเสียงของเพื่อนเปาเปาแน่เลยนะคะ แต่เปาเปาไม่มีน่าจะไป เจอใครสักคนเลยอ่ะ <laughs> ทำไมเปาเปารู้สึกแย่ขนาดนี้อ่ะ <laughs> ทุกคนถ้าอย่างนั้นอลิสเข้าเรียนก่อนนะวันนี้จะมีทำการบ้านด้วยแหละมีส่งการบ้านแต่วันนี้จะไม่ทำเลยอ่ะนี่รีบมาก็เพราะว่าจะมาทำการบ้านนี่แหละไว้เจอกันนะอย่าลืมกินข้าวด้วยล่ะโอเคอลิสไว้เจอกันนะไว้เจอกันอลิส จ้าไว้เจอกันนะลาลาลาอุ้ยชุดน่ารักชะมัดเลยอ่ะเฮ้ยเดินเข้าไปเอ๊ะจริงๆแล้วฉันก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะเพราะว่าฉันก็มองปอปอเป็นเพื่อนมาโดยตลอดแต่ปอปอก็ไม่น่าเอาเรื่องของฉัน ไปบอกคนอื่นแบบนั้นเลยอ่ะ มันรู้สึกแย่ชะมัด เอ้ยช่างเหอะฉันไปก่อนดีกว่า <laughs> ทุกคนถ้าอย่างนั้นคุยกันไปก่อนแล้วกันนะฉันขอตัวก่อนล่ะหิวข้าวชะมัดไปกินข้าวที่โรงอาหารก่อนหรือว่าพวกเธอจะไปกินด้วยไหมล่ะเอาไหมล่ะจ้ะวันนี้ฉันไดเอทน่ะส่วนฉันกินมาแล้วไม่ต้องห่วงเลยนะไว้เจอกันที่ห้องนะ โอเคทุกคนไว้เจอกันนะ เฮ้ย เอาจริงๆเนี่ย ปอปอยังไม่มาโรงเรียนจริงๆหรอ เป็นห่วงเหมือนกันนะถึงแม้ว่าปอเปาจะทำไม่ดีกับมินนี่ไว้ก็เถอะ เอ๊ะทำไมมันนั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะเนี่ย มินนี่ไม่รู้จะพูดว่าอะไรอ่ะ โอ้ยถ้าอย่างนั้นขอ เข้าไปข้างในก่อนแล้วกันนะเปาเปา <laughs> มินนี่ อีพวกนั้นเนี่ย โอ๊ยไม่อยากจะญาติดีด้วยเลย ถ้าไม่มองเห็นว่าจะเอามาเป็นสะพานในการกำจัดนางเปาเปานะฉันไม่ทำหรอก อย่าแหยง เอานะ มันก็ได้ผลไม่ใช่หรอ อีกอย่างหนึ่งเราก็ทำให้นางเปาเปาเนี่ยโดนเกลียดแทบจะทั้งโรงเรียนอยู่แล้วนะ ใช่ แผนการของพวกเราเนี่ย เท่ชะมัด ฉันบอกเลยนะว่านางเปาเปาเนี่ย ถ้าไม่โดนไล่ออกก็โดนเพื่อนเกลียดทั้งโรงเรียนแน่นอน <laughs> เพื่อนแต่ละคน ไม่มีใครอยู่กับเปาเปา ไม่มีใครเข้าข้าง ไม่มีใครไว้ใจ เปาเปาไม่รู้ว่าเปาเปาจะอยู่ทำไม เปาเปาอยากกลับบ้านจัง อยากไปหาคุณพ่อคุณแม่ เพราะว่าคงไม่มีใครเข้าใจเปาเปาได้เท่ากับคุณพ่อคุณแม่แล้วล่ะค่ะทุกคน <laughs> เอาจริงๆนะครับ ผมไม่สามารถทนเห็นเปาเปาอยู่ในสภาพแบบนั้นได้ เปาเปาไม่ได้ทำอะไรผิดเลย เป็นคนดีมาโดยตลอด รักเพื่อน ไม่เคยมองเห็นตัวเองสำคัญขนาดนั้น แต่ว่าเปาเปากลับต้องมานั่งโดนทำโทษ แล้วก็โดนเพื่อนเกลียดมากขนาดนี้ ผมสงสารเปาเปาจริงๆ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยแหละครับ วันที่ผมรวบรวมทุกอย่างได้ ผมจะบอกกับครูใหญ่ให้หมด เพื่อที่จะให้ครูใหญ่จัดการคนที่ผิดลงโทษขั้นเด็ดขาดให้ได้ ผมเลยต้องรวบรวมข้อมูลและหลักฐานให้แน่นหนาเข้าไว้ เพื่อที่จะทำให้เปาเปารอดพ้นจากการโดนใส่ร้ายในครั้งนี้ เอาเพื่อนมาแล้ว เป็นไงมั่ง ได้พบครูใหญ่ยัง ยังเลยอะตอนนี้กำลังรอครูใหญ่เรียกอยู่ ไม่รู้ว่าจะเรียกตอนไหน เอาน่าฉันคิดว่ายังไงเนี่ยครูใหญ่ก็ต้องเห็นหลักฐานนะแล้วก็เชื่อแน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าหลักฐานทุกอย่างเนี่ย เราสองคนเก็บมากันได้แบบดีเยี่ยมแล้วก็ครบมากๆเลย เขาจะต้องเชื่อเราแน่นอน ไม่รู้ดิ เชื่อก็ดี ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันพาเปาเปาไปเอง อ้าวนักเรียน ใครน่าจะมาขอพบครูเข้ามาได้แล้ว ปะถึงตาแล้วดาฟ ตามฉันมา โอเคเพื่อน สวัสดีครับครูใหญ่ ผมมีเรื่องที่จะปรึกษาครูใหญ่นิดนึงนะครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยไหนลองพูดมาสิ มีเรื่องอะไรจะปรึกษาครูอย่างนั้นเหรอ แต่รีบพูดหน่อยก็ดีนะ อีกไม่นานเนี่ยเราก็จะต้องเข้าเรียนแล้ว อย่าเอาเรื่องนี้มาเป็นเรื่องอู้ล่ะ ต้องตั้งใจเรียนเข้าใจไหม แต่จริงๆนะครับครู เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่มาก ถ้าครูไม่ฟัง ผมจะบอกกับพ่อแม่ผมว่าครูลำเอียง รู้ใช่ไหมคะว่าพ่อแม่ผมเป็นยังไง ผมไม่ได้บอกว่าให้ครูเข้าข้างผมนะ เพราะว่าผมก็ ไม่ได้เป็นคนที่แย่ขนาดนั้น แต่อยากให้ครู เข้าใจถึงเหตุผล และเอาหลักฐานชิ้นนี้ไปประกอบการตัดสินใจด้วยครับ นี่มันหลักฐานอะไรเนี่ย คลิปวิดีโออย่างนั้นเหรอ ถ้าอย่างนั้นต้องไปอีกห้องหนึ่งนะ ห้องนี้ครูไม่มีทีวี ต้องไปดูอีกห้องนึงนะว่าอีกห้องนึงมันจะฉายภาพได้ไหม แต่ครูก็ไม่รับประกันหรอกนะปาถ้าอย่างนั้นเราลองไปดูกันดีกว่า ผมไม่ได้ต้องการให้ครูดูแค่คนเดียว ผมต้องการให้ครูเรียกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีของเปาเปาที่เปาเปาขโมยเงินไอซองเหลืองๆนั่นแหละครับ อยากให้นักเรียนทั้งห้อง แล้วก็เพื่อนของเปาเปาทั้งหมดได้ไปดูหลักฐานชิ้นสำคัญนี้ด้วย เธอมีอำนาจต่อรองกับครูมากขนาดนั้นเลยเหรอฮะเควิน มีมากไม่มากไม่รู้หรอกครับครู ผมเคารพครูมากๆนะครับ แต่ถ้าครูจะลำเอียงเนี่ย เรื่องเนี้ยผมไม่ยอมแน่นอน ครูก็รู้ดีนี่ว่าบ้านผมเป็นยังไง เปาเปาเป็นที่รักของพ่อกับแม่ผมซะด้วย โอเคโอเค ถ้าอย่างนั้นครูจะยอมเธอแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวนะ ไปดูไอ้หลักฐานชิ้นที่ว่าสำคัญนี่กัน มันจะสำคัญสักแค่ไหนกันเชียว เดี๋ยวครูจะประกาศเรียกเดี๋ยวนี้แหละ
ประกาศประกาศ ขอเชิญนักเรียนห้องแดง เด็กหญิงเปาเปา เด็กหญิงมินนี่ เด็กหญิงพิกกี้ เด็กหญิงไวโอเลตและเด็กหญิงบลู มาพบครูที่ห้องครูใหญ่ในเวลานี้ด้วย
เควินไม่ต้องห่วงนะ ในเรื่องของอลิสเนี่ยเดี๋ยวฉันไปเอาอลิสมาเอง เพราะฉะนั้นนายไม่ต้องห่วงเลย thank you นะดัฟ
ไม่ต้องห่วงนะมินนี่ ครูใหญ่ได้เธอมาเนี่ยเพราะว่าเขาจะได้จัดการคดีปัญหาของเธอยังไงล่ะ แล้วก็จัดการนางเปาเปาด้วยนะ เอาไล่ออกไปเลยไหมฉันไม่ต้องการให้เป็นแบบนั้นน่ะ ถึงแม้ว่าเปาเปาจะเอาเรื่องของฉันไปเล่า แต่ฉันก็ไม่ได้อยากให้เปาเปาตัวไล่ออกขนาดนั้นเลยนะ มันเกินไปหรือเปล่าอ่ะและอย่างหนึ่งการขโมยเงินก็ไม่รู้ว่าเปาเปาเป็นคนทำจริงไหมอ่ะ ยังไงดีล่ะเนี่ย โอ๊ยแอบสงสารเปาเปาเหมือนกันนะ แต่ก็โอ๊ยแต่ฉันก็โกรธนี่นะจะเป็นยังไงก็ช่างเถอะเปาเปาจะโดนไล่ออกก็ได้อะเปาเปาไม่ติดยิ่งกว่าปล่อยให้เปาเปา อยู่แบบไร้เพื่อนแบบนี้อะ ไม่อยู่ก็ได้นะ
เอาล่ะเอาล่ะนักเรียนทุกคนที่ครูใหญ่เนี่ยเรียกนักเรียนทุกคนมารวมในห้องพักครูในวันนี้ก็เพราะว่ามีหลักฐานสำคัญบางอย่างจะให้นักเรียนทุกคนได้รับทราบไว้ ซึ่งหลักฐานชิ้นนี้จะเกี่ยวข้องกับการขโมยเงินของเปาเปาและการโดนกลั่นแกล้งต่างๆของโรงเรียน เพราะฉะนั้นเราจะมาดูพร้อมกันครูเนี่ยจะบอกว่าครูเป็นกลางมากๆ โดยที่ยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอนี้ก่อน คลิปนี้เป็นคลิปที่มีผู้หวังดีเอามาให้ครูนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันดีกว่านะ
มาเร็วสาวๆ ตอนนี้เนี่ยไม่มีใครอยู่ที่ห้องแล้วล่ะนะ ชิวๆเลย มาเร็วๆเร็วๆเข้าเร็วๆ ใช่ ตอนนี้ทุกคนไปกินข้าวกันหมดแล้วล่ะ เราก็แค่ เดี๋ยวเราแกล้งมาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ทำให้เปาเปาเหมือนเดิมกลับมาที่ห้อง เธอทำได้ใช่ไหมบลูทำได้อยู่แล้ว เรื่องการสร้างหลักฐานเท็จนี่ฉันถนัดจัดๆเลยล่ะ เพราะฉะนั้นเอาเลยนะสาวๆ นี่ ฮึบ นี่เจอแล้วนี่ไงซองเงิน แล้วเราก็ทำได้แค่ เอามาไว้ในกระเป๋าของยายเปาเปาแค่นี้เลย <laughs> แค่คิดเนี่ยก็บันเทิงแล้วล่ะสาวๆ ใช่ขอทาเลยอะถ้ายายมินนี่อะไรนั่นรู้ว่าเปาเปาเป็นคนขโมยเงินแล้วก็ รับรองได้เลยว่าได้กลั้นขำชัวร์ เฮ้ยวันนี้บันเทิงชะมัดเลย <laughs> เดี๋ยวต่อไปเนี่ยฉันจะไปสร้างหลักฐานเท็จนะ จะให้เปาเปากลับมาที่ห้องแล้วพวกเธอก็ใส่ร้ายไปเลยแล้วกันว่าเราเห็นเปาเปากลับมาที่ห้องตอนที่ซองเงินมันหายโอเคไหมได้เลยชิลมาก จัดไป <laughs> ชีวิตเธอสุดมากอลิส เอ้ย เข้ามา อยากจะมาดูน้ำหน้ายายเปาเปาสักหน่อยว่าจะเป็นยังไง ดันเจอความลับพอดีเลย อุ๊ย นั่นอลิสกำลังมา ถ้าอย่างนั้นฉันไปก่อนดีกว่า
นั่นมันอะไรอะทำไมมันเป็นแบบนั้นไปได้อะไหนพวกเธอบอกว่าเปาเปาเป็นคนทำฉันเปาเปาเป็นเพื่อนรักของฉัน แล้วเปาเปาเป็นคนทำฉัน อย่างนั้นเหรอเปาเปาไม่ได้ขโมยเงินฉันด้วยซ้ำอะมันเป็นแผนของการกลั่นแกล้งของพวกเธอ พวกเธอนี่มันเลวจริงๆเลย เฮ้ยเปาเปาไม่ได้เอาเรื่องของฉันไปพูดด้วยสักหน่อย คนที่เอาไปพูดอะคือพวกเธอที่แอบมาได้ยินตอนที่ฉันพูด มันไม่ใช่ความผิดของเปาเปาเลยสักนิดนึงอะเปาเปาไม่ได้ผิดเลยเปาเปาก็แค่ฟัง แล้วฉันเป็นคนพูดเอง แล้วแบบนี้เธอก็ไปใส่ร้ายเปาเปาให้พวกเราเกลียดเปาเปาเนี่ยนะ เธอนี่มันเลวจริงๆเลย และแย่ยิ่งกว่านั้นคือเธอใส่ร้ายเพื่อน ให้เพื่อนเกือบโดนไล่ออกเพราะว่าขโมยเงินห้องเนี่ยนะทำไมมันมีคลิปวิดีโอนั้นหลุดมาได้อะถ้าอย่างนั้นพวกเราจะโดนอะไรล่ะเนี่ยเฮ้ยฉันก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าคงไม่โดนไล่ออกหรอกเพราะพ่อแม่เธอก็ใหญ่นี่ พ่อแม่เธอก็ใหญ่นี่พิงกี้ พ่อแม่เธอก็พอจะใหญ่อยู่นะ แต่ว่าก็ทำยังไงดีอะเอ้ยพิงกี้ แผนการของเธอนั่นแหละ อะไรอะมาโทษฉันได้ยังไงอะ <laughs> เบาเบาเบาเสียใจอะเปาเปาบอกแล้วไม่มีใครเชื่อเปาเปาสักคนเลย แค่ความไว้ใจอะทุกคนยังมีให้เปาเปาไม่ได้เลยอะ <laughs> ถ้าอย่างนั้นเปาเปาขอตัวก่อนนะคะครูใหญ่ หนูรับรู้ความจริงแล้ว หนูขอไปพักก่อนนะคะ วันนี้หนูคงเรียนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะคุณครู <laughs>
พวกเธอนี่มันแย่มากเลยนะ เรื่องนี้ครูจะจัดการพวกเธอขั้นเด็ดขาด ให้ไปพบครูที่ห้องพักครูเดี๋ยวนี้
ไม่นะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ถ้าฉันโดนอีกรอบนึงฉันโดนไล่ออกแล้วนะ เธอรับเป็นคนเดียวเลยนะพิงกี้ พวกเราไม่เกี่ยวอ่ะ ใช่พิงกี้พวกเราไม่เกี่ยวนะ พวกเธอก็ทำกับฉันนั่นแหละ แถมมันไม่ใช่แผนของฉันคนเดียวด้วย บลูไวโอเลตพวกเธอนั่นแหละ
การกระทำของเธอเนี่ยมันเลวทรามจริงๆเลยนะ ทำไมเธอถึงแกล้งเพื่อนได้แรงขนาดนั้นล่ะ อีกอย่างหนึ่งปอปอเขาทำอะไรให้เธออย่างนั้นเหรอ เอาเถอะเอาเถอะ ฉันไม่สนคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นแล้วล่ะ การกระทำของเธอเนี่ยมันเกินเยียวยา มันหลายครั้งหลายรอบ เธอสามคนใส่ร้ายเพื่อนคนหนึ่งของเธอ ว่าเขาเป็นคนที่ขโมยเงินในห้องไปทำให้เพื่อนเธอเกือบโดนไล่ออก เพราะฉะนั้นโทษของเธอเนี่ยสถานเดียวเลยคือ ฉันจะไม่พักการเรียนแล้ว ฉันจะไล่พวกเธอออกไปซะ
ฮะ ทำไมล่ะคะครูหนูเพิ่งเคยทำผิดครั้งแรกเองนะคะ ไม่เอาอะครู ถ้าหนูโดนไล่ออกหนูจะต้องไปเรียนต่างประเทศเลยนะ หนูไม่อยากไปเรียนต่างประเทศนะ หนูอยากอยู่ที่นี่อะ
ครูไม่สนใจอะไรทั้งสิ้นแล้วล่ะ
ครูคะ แต่ว่าหนูฟังเพื่อนมานะคะ หนูไม่ได้ทำเลยนะคะ
ทุกอย่างอยู่ในคลิปวิดีโอนั่นเรียบร้อยแล้ว และครูจะส่งคลิปวิดีโอนี้ให้พ่อกับแม่เธอดูด้วย ส่วนวันพรุ่งนี้เรียนเชิญผู้ปกครองเธอมาพบครูสถานเดียว
ฉันโดนไล่ออกเหรอ เฮ้ยทำไมอ่ะฉันไม่อยากโดนไล่ออกอะไม่นะ ฉันไม่อยากโดนไล่ออกอะฉันไม่อยากเรียนโรงเรียนข้างๆนี้โรงเรียนนี้หรูกว่าตั้งเยอะชุดนักเรียนใหม่ซะด้วย ฉันไม่อยากไปเรียนที่อื่นแล้วอะ <laughs> เธอนี่มันไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีกันจริงๆเลยนะขนาดพิงกี้โดนพักการเรียนมาแล้วรอบหนึ่งพวกเธอยังจะทำมันอีกอย่างนั้นเหรอฮะขอโทษค่ะคุณครู ฉันก็ไม่ได้อยากจะใจร้ายหรอกนะแต่ถ้าไม่เห็นเขาออกไปแล้วก็จะต้องเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นแน่สิ่งที่ดีที่สุดเท่าที่อาจารย์อยากจะทำได้ก็คือจะต้องจับพวกเขา3คนแยกกันไม่ให้พวกเขาอยู่รวมกันและไปแกล้งไปบูลลี่คนอื่นแบบนี้อีกต้องแยกกันเท่านั้น
อย่างน้อยก็ยังดีแหละนะที่เปาเปาก็พิสูจน์ตัวเองได้ ขอบคุณนะเควินกับดราฟไม่อย่างนั้นเนี่ยทุกคนก็คงบอกว่าเปาเปาผิดอยู่คนเดียวแน่เลยอ่ะขอบคุณนะเควินที่ทำให้ฉันรู้ความจริงอ่ะว่าเปาเปาไม่ได้ผิดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกตอนนี้เปาเปาก็ไปร้องไห้ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
<laughs> มินนี่รู้สึกผิดกับเปาเปามากเลยอ่ะ เปาเปาเป็นเพื่อนรักของมินนี่เลยนะทำไมมินนี่ถึงไม่เชื่อใจเปาเปาล่ะทำไมมินนี่ถึงคิดแบบนั้นล่ะมินนี่เสียใจจังเลยอ่ะฉันก็เสียใจเหมือนกัน ฉันก็คิดว่าเปาเปาผิดเลยต่อว่าเปาเปาไปซะยกใหญ่แถมไปผลักเปาเปาอีกต่างหากกลั่นแกล้งเปาเปาสารพัดเลยอ่ะฉันเข้าใจผิดไปเองอ่ะ <laughs> ฉันจะทำยังไงดีเควิน <laughs>
เอานะเอานะพวกเธอรู้ว่าผิดก็ดีแล้วล่ะนะ พวกฉันเนี่ยจะบอกว่าตั้งกล้องไว้ตั้งแต่รู้ว่ายาย3คนนั้นน่ะจะกลับมารวมตัวกันอีกครั้งแล้วล่ะเผื่อเอาไว้น่ะแต่ว่าไม่ได้ตั้งที่อื่นแบบที่ลับอะไรอย่างงี้นะฉันตั้งแค่ในห้องเรียนเท่านั้นน่ะก็ยังเห็นขนาดนั้นเลยอะถ้าเธอรู้ว่าเธอรู้สึกผิดก็ไปคุยกับเปาเปาสิเปาเปาไม่ใช่ว่าจะไม่เปิดรับหรอกนะ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันไปคุยกับเปาเปากันก่อนนะเอานะเอานะมินนี่ไม่รอแล้วนะไปคุยกับเปาเปากันดีกว่าโอเค <laughs> เอ๊ะนี่ไงเปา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 อยู่นี่เหรอเปาเปา อลิสขอโทษนะอลิสไม่ได้ตั้งใจอ่ะตอนนี้อลิสเข้าใจทุกอย่างถูกแล้วขอโทษนะเปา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  มินนี่ก็ขอโทษเหมือนกันนะทุกอย่างมันเป็นความผิดของมินนี่เองอะเปาเปาไม่คุยกับมินนี่เลยอะมินนี่ขอโทษจริงๆเปาเปาเป็นเพื่อนรักของมินนี่มินนี่กลับไม่เชื่อใจเปาเปาอะมินนี่ควรจะรู้อยู่แล้วว่าเปาเปาไม่ทำเรื่องอะไรแบบนั้นหรอกฉันก็เหมือนกันฉันยิ้มไม่ไหวแล้วล่ะเปาเปาพวกเราขอโทษ <laughs> พวกเราขอโทษคุยกับพวกเราหน่อยนะ <laughs>